อัจฉริยะเผยเป็นเพจปลอมกำลังจะไปแจ้งความ วันนี้ 17 พฤษภาคม 65 เพจเฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนะจินดา กรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความอัปเดตนายอัจฉริยะระบุว่าเป็นเพจปลอมกำลังจะไปแจ้งความกรณีชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประกาศปิดเพจระบุถูกกดดันอย่างหนักโดยบอกว่าชมรมขอประกาศปิดเพจในเวลา 12.00 น.เป็นต้นไปเพราะเราถูกกดดันอย่างหนักและโดนกล่าวหาโดยไม่มีมูลความจริงตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นพบว่าล่าสุดนายอัจฉริยะได้ไลฟ์สดผ่าน YouTube โคนันเมืองไทยชี้แจงเรื่องการปลอมเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วยืนยันไม่มีการปิดเพจยังอยู่ชมรมจะอยู่คู่กับผมไปผมตายเมื่อไหร่ถึงจะไม่มีเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายโดยรู้ว่าใครทำพร้อมทั้งจะไปพบพนักงานสอบสวนสน.พระประแดงวันนี้เราเดินหน้าไม่มีปิดจะปิดก็ต่อเมื่อผมตายไปแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ